ของดีมาอีกแล้วครับผมเพลาสาลี่เพลาตันเพลาใหญ่ <laughs> ตัวนี้ใหญ่ประมาณ สี่สิบสี่ มิลอ่าแล้วก็ตัวแป้นดุมเนี่ยก็เป็นแป้นดุมหนานะครับผมตัวนี้หนา สิบเอ็ด มิลเบ้าลูกปืนก็ใหญ่เป็นลูกปืนตัวหนอนนะเกลียวดีครับผมปลายเกลียวเนี่ยก็เป็นเกลียวใหญ่นะครับผมให้ความแข็งแรงทนทานแน่นอน อันนี้ผมจะค่อนข้างซีเรียสหน่อยนะพวกเพลาสาลี่เนี่ยถ้าเป็นเกลียวเล็กๆเนี่ยผมจะไม่ชอบ ผมว่ามันหวานง่ายเออมันมันดูแลยากถ้าเป็นเกลียวใหญ่ ๆ แบบนี้นะโอเคได้เลย ดุมอ่าเพลาตัวเพลาตัวนี้ยาว ร้อยยี่สิบแปดอ่ายาว ร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับผมอ่าให้ความแข็งแรง ลูกปืนสองด้านนี่แน่นอ่าเป็นลูกปืนตัวหนอนถือว่าโอเคเลย ถึงงานจะเก่าก็คือเก่าเก็บอ่าเป็นสนิมแค่ผิวนอกแค่นั้นไปเก็บสีเอาก็สวย ให้ความแข็งแรงทนทานครับผมเพราะว่ามันเป็นเพลาตันอ่ารับน้ำหนักได้ดีสำหรับไปทำสาลี่ลากจูงอ่าหรือไปทำเป็นล้อเพลาตามงานสร้างงาน ดี ไอ วาย อ่าดีมากครับผมตัวนี้ ตัวนี้ไอ้หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับผมส่งถึงหน้าบ้าน ช่างแดงร้อยเอ็ดไม่มีปลายทางนะครับผมโอนและส่งแค่นั้น ได้ของตามรูปนี้เลยครับผมรอรับหน้าบ้าน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ รวมส่งโอเคสวัสดีครับ